ท่านเจือครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพกับผมนายเจือ ราชสีห์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลาพรรคประชาธิปัตย์ครับ ท่านประธานครับ ผมได้ปรับลด กระทรวงมหาดไทยในภาพรวมนะครับมาตรา สิบเจ็ด เอาไว้ในภาพรวม สิบเปอร์เซ็นต์ ผมเอง มีเหตุผลในการที่สนับสนุนประกอบ ผมคิดว่าการที่กระทรวงมหาดไทยจะนำเงินงบประมาณไปใช้ในคราวนี้ผมคิดว่ามันน่าจะ ไม่มีประสิทธิภาพนะครับ ผมได้เปิดไปดู สำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับ วงเล็บสาม มันมีงาน แผนงานสร้างความปรองดองสมานฉันท์และฟื้นฟูประชาธิปไตย สามสิบห้าล้าน หนึ่งแสนบาท แล้วในขณะเดียวกัน กรมการปกครองก็ตั้งไว้ด้วยนะครับท่านประธานครับ แผนงานสร้างความปรองดองสมานฉันท์และฟื้นฟูประชาธิปไตย สองร้อยหกสิบเอ็ดล้าน สองแสนเจ็ดหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท ขณะเดียวกัน กรมการพัฒนาชุมชน ก็ตั้งแผนงานสร้างความปรองดองสมานฉันท์และฟื้นฟูประชาธิปไตยไว้เจ็ดสิบล้านเศษๆนะครับถ้าดูเงินในของกระทรวงมหาดไทย ในเรื่องการสร้างความปรองดอง สมานฉันท์และฟื้นฟูประชาธิปไตยแล้วเนี่ยผม รวมแล้วเร็วๆเนี่ยก็ สามร้อยกว่าล้าน ซึ่งผมเห็นว่าเป็นจำนวนเงินที่มากนะครับท่านครับ ผมไม่แน่ใจว่าทางกระทรวงมหาดไทยเนี่ย จะ นำไปใช้แบบไหนทางคณะกรรมการได้ถามหรือเปล่าครับ ได้ถามหรือเปล่าว่า กิจกรรม ทำแบบไหน เพราะว่า ผมจำได้ตอนที่มีการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครที่เร็วๆนี้นะครับที่ผ่านมาเนี่ย ปรากฏว่ามี สำนักโพล ออกมา ทายผลการเลือกตั้งนะครับกันมากมายเลยครับแต่ว่า ปรากฏว่าโพลที่ออกมาเนี่ยทายคาดผลการเลือกตั้งออกมาผิด และก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันมามากนะครับว่า ทางกระทรวงมหาดไทยให้เงินงบประมาณไปยังมหาวิทยาลัย หนึ่งเพื่อจะทำในเรื่องการสานเสวนา แล้วปรากฏว่า ผลโพลครั้งนั้นนะครับ กลายเป็นว่า ออกมาว่ารัฐบาลชนะ ผมว่าสิ่งเหล่านี้ครับเป็นสิ่งที่ทำให้ผมเกิดความไม่มั่นใจว่าแนวทางที่รัฐบาลจะต้อง เอ่อไปทำหรือจะสร้างความสมานฉันท์และก็ปรองดองนั้นผมไม่มั่นใจนะครับ สองปีที่ เนี่ยรัฐบาลไม่มีท่าทีในการที่จะสร้างความปรองดองเลย นะครับ รัฐบาล พยายามที่จะ สนับสนุนให้คนของตัวเอง ไป สถานที่โน้นสถานที่นี้ในเวลาที่ หน่วยงานนั้นๆออกมาแสดงความเห็นตรงกันข้ามกับรัฐบาล แนวทางแบบนี้ครับมันไม่ใช่แนวทางการปรองดองหรอก แล้วผมไม่มั่นใจว่า กระทรวงมหาดไทยที่จะเอาเงินไปคราวนี้นะครับจะไปทำแบบไหน จะไปชี้นำอย่างไรจะไปทำอย่างไรกันบรรณาธิการได้ถามทางกระทรวงมหาดไทยหรือไม่ นะครับ แล้วก็ สมานฉันท์ฟื้นฟูประชาธิปไตยใช้เงินเยอะนะครับ สาม สามร้อยกว่าล้าน เงินภาษีอากรของพี่น้องประชาชนเท่านั้นแหละครับ แล้วก็ การพิจารณาเงินงบประมาณสามวันที่ผ่านมา รูปแบบการฟื้นฟูประชาธิปไตยผมไม่เคยเห็น ทางผู้นำของรัฐบาล ท่านนายกรัฐมนตรีก็ดีหรือรัฐมนตรีส่วนใหญ่ก็ดีไม่ได้เข้ามาฟังปัญหาของพี่น้องประชาชนนะครับ ขณะนี้เนี่ย รัฐบาลจะไปสร้างสภาปฏิรูป ไม่จำเป็นนะครับใช้เงินงบประมาณอีกมากมาย นายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีเข้ามาสภาผู้แทนราษฎร ก็แก้ปัญหาได้แล้วสร้างความสมานฉันท์ได้แล้วไม่ต้องไปสร้างสภาอื่นนะครับท่านประธานครับ อันนี้คณะกรรมการต้องถามให้ผมด้วยนะครับว่าเอาไปใช้แบบไหน อันนั้นผมไม่มั่นใจแล้วก็ผม ขออนุญาตปรับลดเงินในหมวดนี้นะครับ เรื่องที่ผมเองอยากจะเรียนกับท่านประธาน หน่วยงานที่มีความสำคัญแม้ว่าเพื่อน สมาชิกในสภาแห่งนี้ได้อภิปรายไปบ้างแล้วก็คือกรมส่งเสริมการปกครอง ท้องถิ่น กรมนี้เป็นกรมที่มีความสำคัญมากๆนะครับ มี ความกังวล ในสภาเราเกิดขึ้นว่าขณะนี้เนี่ยท้องถิ่นทั่วประเทศ กำลังทำเลียนแบบกับรัฐบาล ถามว่าเลียนแบบยังไงครับ ท่านประธานกรรมาธิการ เลียนแบบว่ารัฐบาลชอบกู้เงิน ท้องถิ่นตอนนี้กู้เงินหมดนะครับ เพราะว่าเลียนแบบแม่เลียนแบบของเรากู้กู้กู้ถามว่าตอนนี้กู้เนี่ย ทางคณะกรรมาธิการเคยถามท้องถิ่นทั้งหมดไหมครับว่าตอนนี้กู้เท่าไหร่ ตอนนี้เป็นเงินกู้เท่าไหร่แล้วก็ชำระได้เท่าไหร่แล้วตัวเลขมีไหมครับ อันนี้เป็นเพราะว่าเราเองรัฐบาลเองไปทำตัวอย่างให้เขาเห็นนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เป็นความกังวลว่าเมื่อท้องถิ่น กู้แล้วก็รายได้น้อยลง แล้วกู้ไปได้ไม่ได้ใช้ประโยชน์อย่างจริงๆจังๆเนี่ยมันจะเป็นปัญหากับท้องถิ่น เนี่ยก็ ต้องถามทางกรรมาธิการว่ากรรมาธิการได้ถามกรมส่งเสริม การปกครองส่วนท้องถิ่นหรือไม่ว่าท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นที่กู้เงินไปเนี่ยมีเหตุมีผล อย่างไรและก็เอาไปทำอย่างไรนะครับและก็ขณะนี้ยอดเงินรวมทั้งหมดเท่าไหร่ นะครับ เรื่องที่อยากจะเรียนกับท่านประธาน ต่อไปก็คือว่ากรมการปกครองนะครับ กรมการปกครองเป็นกรมหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆนะครับท่านประธานครับ แต่ว่าปัญหาที่เราเห็นบ่อยมากก็คือว่า กรมการปกครองจัดบัตรประจำตัวประชาชนมีปัญหา มีปัญหาเพราะว่าเราจะเห็นข่าวตลอดนะครับว่าเวลา บัตรประจำตัวประชาชนหมด ประจำตัวประชาชนไม่พอนะครับใช้ใบเหลืองพี่น้องประชาชนไม่ได้รับความสะดวก ผมอยากจะเรียนถามคณะกรรมาธิการว่าตอนที่กรมการปกครองมาขอเงินงบประมาณเนี่ยกรรมาธิการได้ถามแล้วก็ กรมการปกครองให้ความมั่นใจกับกรรมาธิการหรือไม่ว่าบัตรประชาชนทำไมขาดทำไมพี่น้องประชาชนมาขอติดต่อขอรับบัตรประชาชน ต้องใช้ใบเหลืองแทน เรื่องเหล่านี้ครับเป็นเรื่องที่เป็นหน้าที่ของกรรมาธิการที่จะต้อง เอ่อ ให้ความมั่นใจกับ สภาแห่งนี้แล้วก็ต้องมีคำตอบให้กับทางสภาด้วยว่าทางหน่วยงานที่ขอเงินงบประมาณไปทำนั้นเนี่ยได้ มีประสิทธิภาพมีประสิทธิ ผลดีหรือไม่ อีกเรื่องหนึ่งครับท่านประธานครับกระทรวงมหาดไทยมีบทบาทสำคัญมาก ในเรื่องการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ สมัยพรรคประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลเราได้ออกกฎหมายพรบสบต นะครับ แล้วก็ได้ทำกฎหมายจนเสร็จ เรามีความมั่นใจว่า ถ้าเราได้มีการพัฒนารายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในห้าจังหวัดชายแดนได้ พี่น้องประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แล้วก็ มีรายได้ที่มั่นคง การแก้ปัญหาภาคใต้ จะไปได้ ท่านคณะกรรมการได้ถาม ให้ หรือเปล่าว่าขณะนี้เนี่ยกระทรวงมหาดไทยได้ เข้าไป ดำเนินการตามนโยบายเดิมได้เข้าไปสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนหรือไม่ แต่สิ่งหนึ่งครับท่านกรรมาธิการที่ผมอยากจะเรียนว่า ทางกระทรวงมหาดไทย เอ่อเหมือนกับว่าบทบาทต่อการแก้ปัญหาชายแดนภาคใต้เหมือนจะลดลง แต่ว่าผมก็คิดว่ากระทรวงมหาดไทยยังมีความสำคัญมากนะครับในการแก้ปัญหา ชายแดนภาคใต้ สิ่งหนึ่งที่อยากจะเรียนกับคณะกรรมาธิการว่า ช่วงที่ อยู่ในเดือนรอมฎอนนะครับแล้วก็มีการเจรจาระหว่างฝ่ายไทยกับฝ่าย บี อาร์ เอ็น นั้น หลังจากนั้น บี อาร์ เอ็น ได้ออกมา สรุปข้อตกลงว่า อำเภอสะเดาของจังหวัดสงขลาซึ่งเดิมเนี่ยอำเภอสะเดาเนี่ยไม่ได้อยู่ใน การ เจรจาด้วยแล้วก็อำเภอสะเดาเป็นอำเภอหนึ่งที่มีความสงบเรียบร้อยมาตลอดเวลา สงขลามีแค่สี่อำเภอเท่านั้นแหละครับไม่ได้รวมอำเภอสะเดาด้วย แต่ว่าเมื่อ บี อาร์ เอ็น ได้ประกาศอำเภอสะเดาเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยไม่เห็นท่าทีของฝ่ายรัฐบาลที่จะให้ ออกไปท้วงติงหรือบอกว่า อำเภอสะเดาอันนี้ไม่ได้เกี่ยวข้อง พี่น้องชาวสงขลาพี่น้องชาวสะเดารู้สึกเสียกำลังใจมากว่ารัฐบาลละเลยรัฐบาลไม่ให้ความสนใจต่อเรื่องนี้ ผมเลยต้องเรียนกับท่านประธานไปยังคณะกรรมาธิการว่าคณะกรรมการเองต้องถามเรื่องนี้ด้วยนะครับว่าทางกระทรวงมหาดไทยได้ท้วงติงไปไหมนะครับ ว่าอำเภอสะเดาไม่ได้อยู่ในไม่เกี่ยวข้องในการที่จะ เป็นอำเภอหนึ่งที่เข้าไปเกี่ยวข้องในครั้งนี้ด้วยนะครับนั่นก็ต้องต้องเรียนกับท่านประธานว่าเรื่องเหล่านี้ครับเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดเป็นปัญหาขึ้นมา อีกมากมายถ้ารัฐบาลไม่ให้ความสนใจจริงจัง นะครับ อีกเรื่องหนึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญกับพี่น้องประชาชนก็คือว่า กรมที่ดินครับ กรมที่ดินเนี่ยผมมาดู เอ่อก็ได้รับเงินงบประมาณมาก กรมที่ดินเนี่ยอยากจะเรียนกับพี่น้อง อยากจะเรียนกับท่านประธานผ่านไปยังกรรมาธิการว่าพี่น้องประชาชนทั่วประเทศมีความคาดหวังมากครับ ว่าเอกสารสิทธิ์โฉนด ของเขาควรจะได้รับ ตอนที่ ท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรี ตอนนั้น ได้มีนโยบายเราจะสำรวจ แล้วก็ให้พี่น้องที่มีสคหนึ่งมาขึ้นทะเบียนเอาไว้แล้วเราจะเร่งรัดออกโฉนดที่ดินให้หมดทั่วประเทศ แต่ว่าเท่าที่ติดตามมาขณะนี้เนี่ยนะครับความล่าช้าในการออกโฉนดที่ดินมีมากไม่ได้เป็นไปตามเป้าพี่น้องประชาชนคอยและก็บางคนคนยากคนจนเนี่ยนะครับ ต้องไปเสียเงินเพิ่มในการออกโฉนดที่ดินเรื่องนี้น่าจะเป็นหน้าที่ของทาง รัฐที่จะออกไปเดินสำรวจให้เป็นหมู่บ้านเป็นตำบลแล้วจะได้โฉนดที่ดินอย่างรวดเร็ว ทางกรมที่ดินอาจจะขาดเงินงบประมาณแต่ว่าเมื่อคณะกรรมการได้ถามทางกรมที่ดินหรือไม่ว่า มีความจำเป็นที่จะต้องใช้เงินงบประมาณเพื่อพี่น้องประชาชนที่จะได้ออกโฉนดที่ดินแล้วหรือไม่แล้วได้เพิ่มเงินงบประมาณยังไง อันสิ่งเหล่านี้ครับท่าน ประธานผมต้องขออนุญาต นำเรียนกับ ผ่านไปยังกันไม่การเพื่อจะได้ สอบถามให้ได้เป็นประโยชน์ กับทาง พี่น้องประชาชนผู้เจ้าของผู้เสียภาษี ก็คงเป็นหน่วยงานสุดท้ายครับท่านประธานครับ ก็คือผมก็เห็นใจท่านประธานนะครับท่านประธานก็พยายามจะกดไมค์ผมก็ให้ความร่วมมือกับท่านประธานแต่ว่าก็ เป็นหน่วยงานสุดท้ายก็คือว่ากรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยครับท่านประธานครับ กรมนี้เป็นกรมหนึ่งที่มีความสำคัญมากนะครับแต่ว่า เท่าที่ดู ภารกิจ และก็ผมไม่แน่ใจว่าภารกิจของกรมจะเปลี่ยนไปบ้างแค่ไหนอย่างไรก็ต้องเรียนถามทางกรรมาธิการว่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย <coughs> ไม่ค่อยได้ป้องกันนะครับ เป็นการบรรเทาเสียมากกว่า นั่นคือภารกิจ ซึ่งจริงๆการป้องกันของกรมน่าจะมีส่วนในการป้องกัน อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้เราสิ้นเปลืองเอ่อเงินงบประมาณ มากนะครับเพราะว่าเรา เราได้ ไม่ได้ป้องกันตั้งแต่ต้นเราแค่บรรเทาสาธารณภัยบรรเทาเล็กๆน้อยๆนะครับขออนุญาตนิดเดียวท่านประธานครับสุดท้ายจริงๆก็คือว่า พี่น้องประชาชนได้ ร้องเรียนมาเยอะมากครับ บอกว่าการรักษาความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของคนไทยเรามากจนเกินเหตุ ขณะนี้กระทรวงมหาดไทยได้ออกใบอนุญาตให้มีปืนซื้อปืนกันได้ง่ายมากครับท่านครับ อันนี้ขออนุญาตเรียนกับท่านประธานไปถึงทาง คณะกรรมาธิการด้วยว่าได้ถามกระทรวงมหาดไทยหรือไม่ตอนที่มาขอเงินงบประมาณนั้นว่า ทำไม จึงต้องเอ่อ ให้พี่น้องประชาชนได้ ง่ายครับ ขณะนี้ทุกบ้านเนี่ยถ้าประธานไปสำรวจดูนะครับ หลังหนึ่งต้องมีปืนอย่างน้อย ห้ากระบอกสี่กระบอกเพราะว่าเราซื้อได้ง่ายกระทรวงมหาดไทยไปจัดสวัสดิการไปส่งเสริมให้กับข้าราชการจริงบ้างข้าราชการไม่จริงบ้างใช้ชื่อคนโน้นใช้ชื่อคนนี้อันนี้คือแนวทางที่ทำให้เกิดปัญหาความไม่ปลอดภัยในชีวิต และทรัพย์สินด้วยซ้ำนะครับ อันนี้เกินความจำเป็นก็บอกว่าประเทศไทยของเราผลิตปืนที่ดีๆไม่ได้หรอกครับเรานำเข้ามาทั้งนั้นแต่ว่าเราก็มีปืนมากอันนี้ก็ต้องเรียนกับทางท่านประธานผ่านไปยังกรรมาธิการด้วยว่าตอนที่กระทรวงมหาดสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยมาของบประมาณเราได้ถามเรื่องนี้หรือไม่ ผมก็เป็นเหตุผลของผมที่ ได้ปรับลดเงินงบประมาณไว้ในภาพรวม สิบเปอร์เซ็นต์ ครับท่านประธานครับ ขอบคุณครับ